สำหรับโบรกเกอร์ OANDA ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องในประเทศสหรัฐอเมริกา และมีใบอนุญาตที่น่าเชื่อถืออย่าง ไอ แอล โอ ซี เอ เอฟ ซี เอ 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 ไอ เอ เอ เอส หรือว่า เจ เอฟ เอส เอ ของญี่ปุ่น สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด ก็เป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือที่ผมแนะนำนะครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน อยู่กับช่อง เอฟ เอ็กซ์ ทู Trade ก็เดี๋ยววันนี้มาดูรีวิวกองทุน OANDA ก็มีโปรแกรมสอบที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือโปรแกรมสอบแบบ สอง เฟส ก็จะเป็นรูปแบบการสอบมาตรฐาน ในรายละเอียดจะเป็นยังไง พร้อมแล้วไปชมกันภายในคลิปเลยครับสำหรับโปรแกรมสอบที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ก็จะชื่อว่า Boost Challenge ตอนนี้จะมีให้เราเลือกอยู่ สาม ขนาดครับ ก็คือ หมื่น ห้าหมื่น และก็ แสน ซึ่งเราจะได้รับส่วนแบ่งกำไรสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวมาดูหน้าตาเว็บไซต์ครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาด้านล่าง ก็จะมีตรงนี้ขึ้นครับ Boost Challenge ที่อัปเดตเข้ามาใหม่สำหรับโปรแกรมสอบแบบเดิม Classic Challenge ก็ยังมีครับ ซึ่งขนาดพอร์ตสูงสุดก็จะอยู่ที่ ห้าแสน ครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ห้าพัน ราคาสอบก็ไม่แพงครับ สามสิบห้า ดอลลาร์สำหรับตัว Classic Challenge จะเป็นแบบ Trailing Drawdown ซึ่งผมก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว ก็สามารถย้อนกลับไปชมคลิปได้สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูโปรแกรมสอบแบบ สอง เฟสที่อัปเดตเข้ามาใหม่สำหรับใครที่ไม่มีบัญชี ก็มากดสมัครเปิดบัญชีที่ปุ่มด้านบนนี้ครับสำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็ใส่อีเมล password แล้วก็ล็อกอินได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีก็มากดตรงนี้ครับ Create One ก็จะมีหน้าให้เรากรอกข้อมูลครับ อีเมล ประเทศ ชื่อ วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ และในส่วนของ password เราก็ตั้งเอาครับ หลังจากนั้นก็ติ๊กถูกแล้วก็กด Register ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าการสมัครสอบครับ ก็เข้ามาที่ Dashboard แล้วก็เลือก New Challenge ได้เลย ก็จะมีโปรแกรมให้เราเลือกครับ คลาสสิกแบบเดิมหรือแบบใหม่ Boost Challenge เลือกขนาดพอร์ตที่จะสอบครับ ในปัจจุบันจะเทรดบน เอ็ม ที ไฟว์ ตรงนี้ก็ติ๊กถูกให้เรียบร้อยครับสำหรับใครที่มีส่วนลดก็กดคลิก here และกรอกโค้ดส่วนลดตรงนี้ หลังจากนั้นก็จะขึ้นราคาครับว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็กด Create Order หลังจากนั้นระบบก็จะพามาที่หน้าการชำระเงินครับ ก็จะมีจ่ายด้วยบัตรเครดิต Google Pay ก็จะมี True Money ด้วยครับสำหรับ Google Pay กับ True Money ก็สามารถที่จะลิงก์กับบัตรเครดิตได้ ก็สามารถจ่ายผ่านคริปโตได้ครับ Bitcoin หรือว่า ยู เอส ดี ที ในส่วนนี้ก็จะมีรายละเอียดครับว่าจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายเป็นเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็กด Purchase สำหรับหน้านี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในการจ่ายเป็นคริปโตครับ เมื่อเรากดเข้ามาก็จะมีเหรียญให้เราเลือก ก็จะมีเหรียญที่นิยมครับอย่าง ยู เอส ดี ที เราก็เลือก Network ได้ว่าจะจ่ายผ่านทาง Ethereum หรือว่าจะเป็น Tron Network ในตัวอย่างจะเป็น ยู เอส ดี ที ผ่าน Tron Network หลังจากนั้นก็จะมาที่หน้านี้ครับ เราสามารถที่จะลิงก์บัญชีผ่านทาง Exchange ก็ได้ ก็จะมีให้เลือกครับ Binance หรือว่าจะเป็น Coinbase ถ้าเลือกหัวข้อที่ สอง ก็จะแสดง คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้เราชำระเงินเลย ก็จะมีที่อยู่ครับเป็น Wallet Address ที่เราจะต้องโอนไป และยอดเงินที่เราต้องจ่ายสำหรับใครที่ใช้งานคริปโตอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เข้าใจได้ไม่ยากครับสำหรับหน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างการจ่ายด้วย True Money Wallet ก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้เรา และยอดเงินที่เราต้องจ่ายสำหรับช่องทางนี้ก็สะดวกเหมือนกันครับ ในส่วนแรกก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องรู้ครับ ในส่วนของเว็บไซต์ OANDA Prop Trader ก็จะมีชื่อย่อว่า โอ พี ที ครับ ก็สามารถเข้ามาที่ตามเว็บนี้ได้เลยครับ prop trader dot oanda dot com ในส่วนที่ สอง ก็จะเป็น broker oanda dot com สำหรับคนไทยก็จะอยู่ในส่วนของ OANDA Global Market หรือชื่อย่อก็คือ โอ จี เอ็ม สำหรับ broker OANDA เราก็ต้องสมัครด้วย ซึ่งในส่วนของ Prop Trader ก็จะจ่าย Payout เข้าทางบัญชีเทรดของเราครับ ในปัจจุบัน OANDA จะมีแต่ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ในส่วนของ เอ็ม ที โฟร์ จะไม่มีให้ใช้งานแล้ว เมื่อเราเปิดบัญชีมาก็จะเป็นบัญชี Standard ครับ ในส่วนของบัญชีพรีเมียมจะต้องมียอดเงินฝากตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไป ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องกฎการสอบแล้วก็ เอฟ เอ คิว ครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาที่แดชบอร์ดก็มาเลือกในส่วนของ Rule and เอฟ เอ คิว ก็มาคลิกตรงนี้ครับ View พี ดี เอฟ เดี๋ยวเรามาดูว่ากฎที่เราจะต้องรู้มีอะไรบ้าง ก็เมื่อเราเข้ามาก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ที่เราสามารถเข้ามาดูได้ครับ ก็จะมีรายละเอียดของ Classic Challenge แบบเดิม ก็มีตั้งแต่ขนาดพอร์ต ห้าพัน จนถึง ห้าแสน ครับ ก็มีราคาบอกด้วย แต่เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาดูในส่วนของ Boost Challenge แบบใหม่ที่อัปเดตเข้ามาครับ ก็จะมี สาม ขนาดพอร์ตให้เลือกครับ สิบ เค ห้าสิบ เค แล้วก็ หนึ่งร้อย เค ก็จะมีตรงนี้ครับ Profit Target สิบเปอร์เซ็นต์ ในเฟสที่ หนึ่ง และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเฟสที่ สอง ก็จะมีในส่วนของ Daily Drawdown ครับที่ fix เอาไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Max Loss ในส่วนนี้ก็จะคิดจากพอร์ตเริ่มต้นครับ ในส่วนของ Daily Loss แล้วก็ Max Loss เราก็จะเจอได้ในการสอบแบบ สอง เฟส อันนี้ก็จะเป็นแบบมาตรฐานครับ มาดูในส่วนของ Profit Share ครับ ครั้งแรกเขาจะให้เรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และครั้งต่อไปให้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับในส่วนนี้ก็ถือเป็นข้อดีครับ เพราะว่าให้ Payout สูงกว่ากองทุนอื่นๆ ซึ่งในบางกองทุนในส่วนนี้เราจะต้องจ่ายเงินเพิ่มครับ เพื่อรับ Profit เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีหมายเหตุตรงนี้ครับสำหรับ Boost Challenge ไม่สามารถที่จะรวมบัญชีได้ ถ้าเป็น Classic Challenge เราสามารถที่จะรวมบัญชีได้ครับ สูงสุดที่ ห้าแส น ตอนนี้ถ้าเราสอบผ่านก็จะมีได้แค่ หนึ่ง บัญชีครับ ซึ่งตอนนี้สูงสุดก็คือ หนึ่งแสน สำหรับในส่วนต่อมาจะมีข้อสังเกตที่ผมเจอจากหน้านี้นะครับ ถ้าเราสอบตกก็จะมีส่วนลดให้เราด้วย ส่วนลดก็ตามนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงพอร์ต ห้าหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ถึงพอร์ต ห้าแสน และใน Boost Challenge ถ้าเราสอบตกก็จะได้ส่วนลดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี inactivity time ก็คือถ้าเราไม่เทรด ยี่สิบ วัน ก็จะถือว่าผิดกฎร้ายแรงครับ และบัญชีของเราก็จะถูกปิด ต่อมาเรื่องของการเทรดข่าว ในส่วนของข่าวกล่องแดงก็เทรดไม่ได้นะครับ ก่อนข่าวออก สอง นาที และหลังข่าวออก สอง นาที ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดออเดอร์ การตั้ง pending order stop order limit order หรือว่าการตั้ง take profit stop loss ถ้ามีการเข้าออเดอร์หรือว่าปิดออเดอร์ช่วงข่าว ก็จะถือว่าเป็นการผิดกฎ ซึ่งถ้าเราเทรดช่วงข่าวก็จะมีอีเมลมาแจ้งเตือนครับตรงนี้ เป็น soft breach ก็คือการผิดกฎอย่างเบาหรือว่าขั้นแรกครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ในช่วงสอบหรือว่า challenge account ตรงนี้จะไม่มีการละเมิดกฎร้ายแรงครับ แต่ว่าถ้าเราสอบผ่านเขาจะเรียกเราว่า Signal Provider ซึ่งถ้าเราทำผิดกฎอย่างเบา สาม ครั้ง จะถือว่าเป็นการผิดกฎร้ายแรง และหลังจากนั้นบัญชีของเราก็จะถูกระงับการใช้งานครับสำหรับข่าวก็จะเป็นข่าวกล่องแดงครับ High Impact ก็สามารถเข้าไปที่แดชบอร์ดและเลือกเมนู Economic Calendar ได้ เมื่อล็อกอินเข้ามาที่แดชบอร์ดก็มาที่เมนูนี้ครับ Economic Calendar ก็จะมีข่าวบอกสำหรับในส่วนนี้เขาก็เอามาหมดนะครับ ก็จะมีสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีแดง ก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสครับ ก็คือข่าวกล่องแดงตรงนี้ ในส่วนต่อมาเราสามารถที่จะถือ position ในช่วงข่าวได้สำหรับด้านบนก็คือห้ามเราเปิดปิดออเดอร์ช่วงที่ข่าวออกครับ แต่ว่าถ้าเรามีออเดอร์อยู่แล้ว เราสามารถที่จะถือข้ามช่วงข่าวได้ ในส่วนของ Copy Trading ในส่วนนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ ก็บอกว่าถ้าใช้บัญชี OANDA เป็น Master เนี่ยสามารถทำได้ แต่ว่าในส่วนนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วครับ ถ้าเราเอาบัญชีจากที่อื่นมา Copy แต่ถ้าเราใช้ OANDA ไป Copy บัญชีอื่น แบบนี้ก็จะผิดกฎไปเต็มๆ ในส่วนต่อมาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดออเดอร์ในวันศุกร์ครับ ก็สามารถที่จะถือออเดอร์ข้ามสัปดาห์ได้ Stop Loss เราก็ไม่ต้องตั้งครับ ใครจะเทรดแบบไม่มี Stop Loss ก็ทำได้ ในส่วนของการ refund หรือว่าคืนค่าสมัคร ก็จะจ่ายคืนให้เราเมื่อเราได้รับ Profit Share ในครั้งแรก ก็หลังจากที่เราสอบ สอง เฟสผ่าน เราก็จะได้รับพอร์ตจริงมา ซึ่งเขาจะเรียกว่า Signal Provider หลังจากนั้นก็เทรดให้ได้กำไรและขอ Payout ก็จะได้ค่าสมัครคืนครับ สำหรับการจ่าย Payout ก็จะมีขั้นต่ำ ในส่วนของ Classic Challenge จะอยู่ที่ สองร้อย ดอลลาร์ ในส่วนของ Boost Challenge จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ตามขนาดพอร์ตเลย สองร้อย ดอลลาร์ที่พอร์ต สิบเค หนึ่งพัน ดอลลาร์ที่พอร์ต ห้าหมื่น และ สองพัน ดอลลาร์ที่พอร์ต หนึ่งแสน ในการจ่าย Payout ก็จะจ่ายผ่านบัญชี OANDA Global Market ในส่วนนี้เราจะต้องสมัครเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ OANDA ด้วย สำหรับใครที่สมัคร Classic Plan สามารถมีขนาดพอร์ตสูงสุดได้ที่ ห้าแสน ครับ อย่างถ้าเราสอบพอร์ต หนึ่งแสน มา เราก็สามารถที่จะรวมครับ อย่างเช่น หนึ่งแสน สองบัญชี ก็สามารถที่จะรวมเป็น สองแสน ดอลลาร์ได้ ในส่วนของ Boost Challenge ไม่สามารถที่จะรวมบัญชีได้ครับ ก็มีขนาดพอร์ตให้เราเลือกสูงสุดที่ หนึ่งแสน ก็เดี๋ยวมาดูข้อสังเกตเพิ่มเติมที่ผมเจอจากหน้า เอฟ เอ คิว ครับ ในส่วนแรกสามารถใช้ EA ได้ไหม ก็สามารถใช้ได้ครับตรงนี้ ก็จะมีข้อห้ามเรื่องการทำ Copy Trading ก็ไม่อนุญาตให้ใช้ครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ EA แบบปกติ ไม่ได้เทรดท่าพิสดารก็ไม่ได้มีปัญหาครับ สำหรับใครที่ใช้ EA แปลกๆ ก็ไปดูในส่วนของ Term and Condition ได้ว่าเราทำผิดกฎอะไรหรือเปล่า ก็สามารถที่จะทำ Hedging ได้ครับ Hedging ในที่นี้ก็จะหมายถึงการเปิด Order Buy แล้วก็ Sell พร้อมกัน ก็จะมีบางที่ที่เราจะถือออเดอร์ได้แค่ทางเดียวเท่านั้น สามารถมีได้หลายบัญชีหรือเปล่า ในส่วนของบัญชี Challenge หรือว่าพอร์ตสอบ สามารถที่จะมีได้ครับ ก็สามารถสมัครสอบได้พร้อมกัน แต่เมื่อเราสอบผ่านจะมีได้แค่หนึ่งบัญชีครับ ในส่วนของการเทรด Martingale หรือว่าเบิ้ลล็อตก็สามารถทำได้ครับ ตรงนี้ไม่ผิดกฎอะไร สำหรับใครที่ใช้กลยุทธ์นี้ก็คำนวณ leverage ให้ดีครับ ในส่วนของการจ่าย Payout หรือว่า Profit Share ก็จะจ่ายให้เราผ่านทาง OANDA Global Market ซึ่งเราจะต้องสมัครเปิดบัญชีด้วย ก็สามารถขอ Payout ได้ทุก สิบสี่ วันครับ ก็จะมีข้อพิเศษก็คือในเรื่องของ Daily Max Profit ก็จะมีผลเฉพาะในพอร์ต Challenge หรือว่าพอร์ตสอบ ก็สำหรับเฟสที่ หนึ่ง ก็คือห้ามเราทำกำไรเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง วันครับ ในเฟสสองก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราสอบผ่านไปแล้ว ในกฎนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกองทุน OANDA ยังไงถ้าใครสนใจก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ